การปรากฏตัวนะครับของฮัสซัน นัสรุลลอฮ์ผู้นำกลุ่มฮิซบุลลอฮ์นะก็เป็นครั้งแรกที่เขาออกมาปรากฏตัวแล้วก็ส่งสัญญาณเกี่ยวกับ สงครามในครั้งนี้ การแถลงครั้งนี้เนี่ยมันส่งสัญญาณว่าในการต่อสู้กันครั้งนี้ที่อิสราเอลประกาศสงครามกับฮามาสเนี่ยฮิซบุลลอฮ์คือส่วนหนึ่งของสงครามไปแล้ว นัสรุลลอฮ์บอกว่าทางเลือกทุกทางเนี่ยนะฮะยังเป็นไปได้หมดที่จะหยิบเอามาใช้ในระยะต่อไปในการสู้รบกับอิสราเอลนั่นหมายความว่าจะยกระดับการต่อสู้นะเป็นสงครามเต็มรูปแบบถ้ามีสองเงื่อนไขนี้เกิดขึ้น เงื่อนไขที่หนึ่งก็คือถ้าฮามาสเนี่ยกำลังจะสูญเสียพ่ายแพ้เพลี่ยงพล้ำกลุ่มฮิซบุลลอฮ์ก็จะเปิดศึก กับอิสราเอลอย่างเต็มที่ ประการที่สองคือถ้าอิสราเอลโจมตีเข้ามาในเลบานอนหรือเปิดโจมตีอย่างหนักเข้ามาในฐานของฮิซบุลลอฮ์ก่อนเนี่ยนะฮะฮิซบุลลอฮ์ก็จะยกระดับสงครามทันที นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับ message อีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะก็คือการระบุนะฮะบอกว่าอิหร่านเนี่ยนะฮะไม่ได้มีส่วนนะฮะในการที่จะมากำหนดการตัดสินใจของกลุ่มต่างๆที่กำลังต่อสู้อยู่ในขณะนี้แต่ว่ากลุ่มฮิซบุลลอฮ์เองเนี่ยก็มีอิสระในการที่จะตัดสินใจเป็นของตัวเองรวมทั้งกลุ่มอื่นๆด้วย นะตรงนี้มันทำให้เห็นว่าฮิซบุลลอฮ์เนี่ยนะครับพยายามที่จะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นการต่อสู้กันของกลุ่มฮิซบุลลอฮ์แล้วก็กลุ่มอื่นๆโดยที่ยังไม่ได้ดึงอิหร่านเข้ามาเกี่ยวข้อง การปรากฏตัวนะครับของฮัสซัน นัสรุลลอฮ์ ผู้นำกลุ่มฮิซบุลลอฮ์นะครับที่อยู่ในเลบานอนเนี่ยนะฮะ ก็เป็นถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับตั้งแต่ที่ มีปฏิบัติการของฮามาสในวันที่ 7 ตุลามาจนถึงวันนี้เนี่ย นะก็เป็นครั้งแรกที่เขาออกมาปรากฏตัวแล้วก็ ส่งสัญญาณนะครับ เกี่ยวกับ สงครามในครั้งนี้นะฮะซึ่ง ทั่วโลกเนี่ยก็จับตามองนะฮะว่า จาก สปีชตรงนี้เนี่ยมันจะนำไปสู่การยกระดับ นะครับสงครามหรือว่ามันจะ ลดระดับลงนะฮะอันนี้ก็เป็นที่น่าสนใจนะครับทีนี้ พอท่านออกมาเนี่ยนะฮะออกมาพูดเนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามันมีอยู่หลายประเด็นที่น่าสนใจนะครับหลักๆก็โอเคอย่างที่เราเห็นนะฮะว่ามีการส่งสัญญาณนะครับ พยายามที่จะสื่อนะให้เห็นว่า วันนี้เนี่ยเอาประเด็นแรกก่อนนะแน่นอนว่า รู้สึกเสียใจนะฮะกับคนที่สูญเสีย นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทหารฮามาสนะฮะแล้วก็ทหารของฝั่งฮิซบุลลอฮ์ที่เสียชีวิตจากการปะทะกับอิสราเอลในขณะเดียวกันก็แสดงความยินดีนะฮะในฐานะที่เป็นนักรบนะครับในฐานะที่เป็นนักรบแล้วก็ได้พลี ชีพเพื่อ การสู้รบอะไรต่างๆในสงครามศักดิ์สิทธิ์นะครับอันนี้ก็คือสารเมสเสจหนึ่งนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็สะท้อนนะครับพยายามที่จะสะท้อนให้เห็นว่า อิสราเอลอ่อนแอ นะอันนี้ก็คือตามที่ นัสรุลลอฮ์บอกนะฮะ ว่าอิสราเอลอ่อนแอเหมือนกับ ใยแมงมุมนะที่เปราะบางมากนะครับเห็นจาก การที่สหรัฐอเมริกาต้องเข้ามาช่วยรัฐมนตรีนะครับของหลายประเทศต้องเข้ามาสนับสนุนเนี่ยนะครับตรงนี้ฮัสซันนัสรุลลอฮ์ตีความว่าเป็นความ อ่อนแอของอิสราเอลนะฮะอันนี้ในมุมของเขาอะนะฮะในมุมของเขานะครับแล้วก็บอกว่า อิสราเอลทำได้ แค่ ทำร้ายนะฮะฆ่าผู้หญิงและเด็ก ฆ่าผู้หญิงและเด็ก นะครับอันนี้ก็ผมมองดูแล้วเนี่ยประเด็นแรกเนี่ยก็คือ ค่อนข้างที่จะ หนึ่งก็คือหยามแล้วก็ท้าทาย อิสราเอลถูกไหมฮะค่อนข้างท้าทายอิสราเอลเราก็ต้องดูว่าอิสราเอลหลังจากนี้เนี่ย จะ มีปฏิกิริยาอย่างไรนะครับแต่ว่าจนถึงขณะนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ออกมาพูดอะไรนะครับ อันนี้ ประการต่อมาเนี่ยนะฮะก็คือ พยายามที่จะ ชี้ให้เห็นว่าพยายามจะทำให้เห็นว่า ฮามาสท้ายที่สุดแล้วจะเป็นฝ่ายที่ชนะ นะครับ แล้วก็อิสราเอลจะไม่สามารถที่จะ มีชัยในเป้าหมายของตัวเองได้ในฉนวนกาซา นะนี่คือสิ่งที่ฮัสซันนัสรุลลอฮ์พยายามที่จะสื่อนะครับทีนี้ผมคิดว่ามันมีอยู่ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะฮะ
ค่ะ
นั่นก็คือเรื่องของ สงคราม นะฮะ แน่นอนว่าการแถลงครั้งนี้เนี่ยหลายคนมองว่ามันยังค่อนข้างที่จะกำกวม นะครับ แล้วก็ ตีความลำบากสักนิดนึงว่าหลังจากนี้เนี่ยสถานการณ์จะเป็นยังไง นะฮะเนื่องจากว่า นัสรุลลอฮ์ไม่ได้บอกว่า มันอะไรคือก้าวย่างต่อไปที่ชัดเจนที่เป็นรูปธรรม
ค่ะ
ว่า
อืม
เขาจะทำอะไรกลุ่มฮิซบุลลอฮ์จะทำอะไร นึกออกไหมฮะ
ค่ะ
ยังไม่มีตรงนี้ออกมาแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยได้บอกว่า ตัวเองได้เข้าสู่สงครามแล้ว ตั้งแต่วันที่ 8นะครับถ้า เราสังเกตให้ดีปฏิบัติการของฮามาสเนี่ยเกิดขึ้นวันที่7ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วนัสรุลลอฮ์บอกว่า กลุ่มฮิซบุลลอฮ์ได้เข้าสู่สงครามตั้งแต่วันที่8แล้ว นะนั่นแปลว่าได้เคลื่อนไหวแล้วก็ได้มีการ เปิดนะฮะ เรื่องของการโจมตีบ้างแล้วปะไปในวันที่8แต่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้สำคัญตรงนี้สำคัญ นะครับ มันส่งสัญญาณว่า ในการต่อสู้กันครั้งนี้ นะฮะที่อิสราเอลประกาศสงครามกับฮามาสเนี่ย ฮิซบุลลอฮ์คือส่วนหนึ่งของสงครามไปแล้ว
ค่ะ
ประกาศสงครามไปแล้ว ถูกไหมฮะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ นัสรุลลอฮ์บอกว่า ทางเลือกทุกทางเนี่ยนะฮะยังเป็นไปได้หมด ยังเป็นไปได้หมดที่จะหยิบเอามาใช้นะฮะ ในระยะต่อไป ในการสู้รบกับอิสราเอลนั่นหมายความว่า
อืม
จะยกระดับ การต่อสู้นะเป็นสงครามเต็มรูปแบบ นะครับ
ค่ะ
ถ้ามีสองเงื่อนไขนี้เกิดขึ้น ถ้ามีสองเงื่อนไขนี้เกิดขึ้นเงื่อนไขที่หนึ่งก็คือ ถ้าฮามาสเนี่ยนะครับ กำลังจะสูญเสียพ่ายแพ้เพลี่ยงพล้ำ นะครับ กลุ่มฮิซบุลลอฮ์ก็จะเปิดศึกกับอิสราเอลอย่างเต็มที่ ถูกไหมฮะ ประการที่สองคือถ้าอิสราเอลโจมตีเข้ามาในเลบานอนหรือเปิดโจมตีอย่างหนักเข้ามาในฮิซบุลลอฮ์ก่อนเนี่ย ในฐานของฮิซบุลลอฮ์ก่อนเนี่ยนะฮะ ฮิซบุลลอฮ์ก็จะ ยกระดับสงครามทันที นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลย ค่อนข้างที่จะ กำกวงนิดหนึ่งนะฮะว่า ไม่ได้ใช้เงื่อนไขของเวลา มาเป็นตัว กำหนดนะฮะว่าจะยกระดับสงคราม ให้รุนแรงขึ้นหรืออย่างไรแต่ว่า
อืม ใช้เงื่อนไขสถานการณ์
ยก เงื่อนไขของสถานการณ์ ของฮามาสนะฮะด้านที่หนึ่งสองก็คือของตัวเอง นะนั่นหมายความว่า วันนี้เนี่ยนะครับกลุ่ม ฮิซบุลลอฮ์เนี่ย ก็คงจะรักษานะฮะ แนวรบนะครับไว้ในระดับ ที่เราเห็นในปัจจุบัน นะฮะยังไม่ยกระดับ ขึ้นในเร็ววัน นะครับจนกว่าสถานการณ์เนี่ยจะเป็นอื่น
ค่ะ
ถูกไหมฮะ คราวนี้ สิ่งที่นัสรุลลอฮ์ต้องการคืออะไรนะครับ นัสรุลลอฮ์ต้องการ สื่อ อีก ลักษณะหนึ่งก็คือพยายามที่จะ เรียกร้องนะฮะให้อาหรับอื่นๆหรือว่ากลุ่มอื่นๆเนี่ยเข้ามาร่วมกัน นะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประเทศอย่างอียิปต์ จอร์แดนซีเรียอิรัก นะครับ ที่เขาบอกว่าการต่อสู้กับอิสราเอลในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับ ทุกฝ่ายจะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย นะที่ผมพูดชื่อมาเนี่ย นะดังนั้นแล้วเนี่ย สัญญาณตรงนี้เนี่ยนะฮะจากนัสรุลลอฮ์ ก็หมายความว่า มันพร้อมนะครับที่จะ ยกระดับนะฮะเขาต้องการที่จะยกระดับ
ค่ะ
ให้เป็น ความ นะฮะขัดแย้งแล้วก็การต่อสู้กันนะในระดับภูมิภาค นะครับแล้วก็เรียกร้องให้ชาติอาหรับเนี่ย ใช้ ทรัพยากรของตัวเองน้ำมัน นะฮะอะไรที่มีอยู่เนี่ยนะครับในการกดดันอิสราเอล นะไม่ต้องขายน้ำมันไม่ต้องส่งอาหารอะไรให้
ค่ะ
นะฮะให้ดำเนินการต่างๆเหล่านี้ นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับ message อีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะ ก็คือการ ระบุนะฮะบอกว่า อิหร่านเนี่ยนะฮะไม่ได้มีส่วนนะในการที่จะมา กำหนดการตัดสินใจของกลุ่มต่างๆ ที่กำลังต่อสู้อยู่ในขณะนี้นะแปลว่ากลุ่มฮิซบุลลอฮ์เองเนี่ย นะครับก็มีอิสระในการที่จะตัดสินใจเป็นของตัวเอง รวมทั้งกลุ่มอื่นๆด้วย นะตรงนี้มันทำให้เห็นว่า ฮิซบุลลอฮ์เนี่ยนะครับพยายามที่จะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย อิหร่านนะฮะ ยังไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้อง อิหร่านยังไม่ได้มาเกี่ยวข้องโดยตรง นะครับจะเป็นการดำเนินการเป็นการต่อสู้กัน นะครับของ กลุ่มฮิซบุลลอฮ์แล้วก็กลุ่ม อื่นๆนะฮะโดยที่ยังไม่ได้ ดึงอิหร่านเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้บอกว่า อิหร่านไม่ได้ สนับสนุนนะอยู่เบื้องหลัง นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่า ตอนนี้นะฮะ สถานการณ์ก็คงจะยังทรงๆอยู่แบบนี้ไปอีกสักระยะหนึ่ง นะครับซึ่งก็ต้องจับตาดูกันครับว่า อิสราเอลขณะนี้เนี่ยนะฮะ ตามสื่อของทางตะวันตกเนี่ย ก็จะบอกว่าปิดล้อมกาซาโดยสมบูรณ์แล้ว
ค่ะ
ถูกไหมฮะปิดล้อมไว้สมบูรณ์แล้วทีนี้ นักวิเคราะห์ที่เขามองกันอีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าการที่จะปราบปรามกวาดล้างฮามาสนะครับถึงแม้อิสราเอลจะมีขีดความสามารถยังไงก็ตามเนี่ย นะฮะ การจะ จัดการกับฮามาสให้สิ้นซากเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย นะฮะไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่า ฮามาสเนี่ยมีเครือข่ายอุโมงค์ที่สลับซับซ้อน แล้วขึ้นมาโจมตีอิสราเอลเป็นระยะระยะ นะครับ ตรงนี้เองเนี่ยนักวิเคราะห์บางคนถึงกับมองว่า วันนี้ อิสราเอลเดินตามเกมที่ ฮามาสวางไว้ นะก็คือการเข้าไปก็คือการปิดล้อมเนี่ยแหละ นะครับแล้วก็ไปสู้กันในเมืองละ
ค่ะ
นะฮะซึ่งอิสราเอลก็คงปิดล้อมไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆปฏิบัติการนะครับ ลุก ไปทีละหน่อยทีละหน่อย นะครับแต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่าฮามาสก็ คงจะยันไว้ได้สักระยะหนึ่ง
ค่ะ
นะครับคงจะยันไว้ได้สักระยะหนึ่งแต่สิ่งที่อิสราเอล ดำเนินการควบคู่ไปเนี่ยนะฮะก็คือการ โจมตีทางอากาศอย่างหนักหน่วง นะครับวันนี้ค่ายผู้ลี้ภัยหลายแห่งถูกโจมตี นะครับโรงเรียนอะไรต่างๆถูกโจมตีนะครับคนยังเสียชีวิต
ค่ะ อืม
ต่อเนื่องเป็นจำนวนมากแต่ที่มัน
ค่ะ
น่าคิดนะฮะ แล้วก็ น่าสนใจก็คือ ท่าทีของฮามาสกับอิสราเอล นะฮะในว่าด้วยในเรื่องที่เกี่ยวกับตัวประกัน
ค่ะ
คือวันนี้เนี่ย ฮามาสนะครับบอกว่าพร้อมที่จะปล่อยตัวประกัน ถูกไหมฮะถ้าอิสราเอลหยุดยิง ถ้ามันมีความปลอดภัยเกิดขึ้นในการนำส่งตัวประกัน
อืม
ออกมานะครับ ทางฉนวนกาซา นะฮะ อันนี้เป็นท่าทีที่ผมคิดว่าพวกเราเองเนี่ยก็ติดตามนะครับอย่างมีความหวังนะฮะแต่ในขณะเดียวกันอิสราเอลบอกว่า
อืม
จะโจมตีจนกว่า ฮามาสจะปล่อยตัวประกัน
อืม
คือนึกออกไหมฮะว่า
แต่ฝั่งฮามาสบอกว่าจะปล่อยตัวประกันถ้าอิสราเอลหยุดยิง
ใช่ฮะ แต่อิสราเอลบอกว่าจะยิงจนกว่าฮามาสจะปล่อยตัวประกันทีนี้มันก็คำถามคือไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ผมก็ยังสงสัยว่าแล้วอย่างนี้เนี่ยนะฮะตัวประกันจะถูกปล่อยออกมาได้ยังไง
ค่ะ